สวัสดีเพื่อนๆชาว Mookie Mukkarin ทุกคนนะคะ วันนี้มุกกี้จะพาเพื่อนๆไปที่ที่สำคัญต่างๆในลอนดอนอย่างเช่น Westminster เป็นแบบว่าเหมือนรัฐสภาของเขา แล้วก็จะพาไปในส่วนของ Whitehall แล้วก็สะพานต่างๆที่สวยๆนะคะ ตอนนี้มุกกี้อยู่รถไฟใต้ดินแล้วนะคะ Underground เดี๋ยวกำลังจะไปนะคะ เราจะนั่งไปจากสถานีนี้ Tottenham Hale นะคะ เราจะนั่งไปลง Victoria แล้วก็ change ไปที่ Jubilee Line แล้วก็ไปลงที่ Westminster นั่นเองนะคะ นี่รถไฟกำลังจะมาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้มุกกี้จะพาไป Buckingham Palace ก่อนนะคะ เป็นพระราชวังของ Queen Elizabeth ที่สองนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินออกไปตรงนี้สถานีค่ะ Green Park นะคะ Victoria Line นั่นเอง ไปไปดูกันนะ มันใหญ่ยาวมากเลย ถ้าเกิดว่าสมมติว่าต้องเดินขึ้นนะเราว่าเหนื่อยมากเดี๋ยวใช้บันไดเลื่อนเอานะคะ ฮัลโหล แดดแรงมากขอโทษด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ Green Park นะคะ เรากำลังจะเดินไปที่ Buckingham Palace นะคะ นี่ก็เป็นบริเวณนะคะ ก็อากาศดีมากวันนี้แดดจัดเลยทีเดียวนะ ก็เลยแทนที่จะไป museum เราก็เลือกมาสวนแทน แล้วก็จะพาไปเที่ยวที่ต่างๆแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมุกกี้มาถึงแล้วนะคะ Buckingham Palace ด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นที่ทรงงานของพระราชินีอลิซาเบธที่สองแห่ง England นะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะมุกกี้คงไม่ได้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวมุกกี้จะเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่พระองค์ทรงประทับอยู่จริงๆนะคะ อันนี้ก็จะมีเหมือนเป็นอนุสาวรีย์น่าจะเป็นของ Queen Victoria นะคะ ซึ่งเป็น Queen ที่ทำให้ England เนี่ยกลายเป็นอาณาจักรที่ใหญ่มาก แล้วก็ เป็นเป็นเจ้าแห่งอาณานิคมของโลกเลยนะคะทำให้ England นี่มีอำนาจแล้วก็ภาษาอังกฤษนี่พูดกันไปทั่วโลกเลย ก็เป็น Queen Victoria นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมุกกี้จะให้ดู นะคะ อันนี้จะเป็นสวนข้างหลังนี่คือ Green Park นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเป็นประตูของของ park เนี่ยแหละ อันนี้แล้วก็จะเป็นถนนคือสวยงามมาก เราชอบที่นี่มากนะคะสถาปัตยกรรมก็เป็นแบบยุโรปนะคะ อันนี้จะเป็นอย่างที่มุกกี้บอกว่าเป็นเหมือนอนุสาวรีย์ของ Queen Victoria นั่นเองนะคะ ฮัลโหลเพื่อนๆ ตอนนี้มุกกี้อยู่ที่เซนต์เจมส์พาร์คนะคะ มันจะเป็นสวนที่แบบมีเป็ด มีนกเดินเล่นแบบฟรีสไตล์มากเลยอ่ะ แล้วแบบคุณก็สามารถเดินไปเล่นกับนกกับกับอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวมุกกี้จะพาไปดู คือมุกกี้มาคราวที่แล้วเนี่ยช่วงเดือนเมษา มันจะมีซากุระด้วยนะคะ cherry blossom นั่นเอง เดี๋ยวมุกกี้ให้ดู คนที่นี่เขาจะชอบออกมาเดินเล่น อันนี้แอบซื้อไอติมสองสองปอนด์นะคะ อืมมันอร่อยอ่ะ เดี๋ยวมุกกี้ให้ดู นี่เราก็จะมีเป็ดมีอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้น้ำมันจะแห้งนิดหนึ่งอะค่ะค่อนข้างร้อน แบบคือเป็ดมันน่ารักมากค่ะที่เราจะมีแบบกระรอกกระต่ายทุกอย่าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มุกกี้มาถึงส่วนที่มุกกี้ชอบนะคะเนื่องจากมุกกี้เรียนอังกฤษนะ หรือว่าแบบ British Studies นะเกี่ยวกับสหราชอาณาจักรแล้วก็อเมริกันศึกษา ด้านหลังนี้นะคะเป็น Westminster นะคะ แล้วก็จะมีหอนาฬิกาด้านหลังด้วยที่เรารู้จักกันเนาะ ด้านขวานี้เป็นตู้โทรศัพท์ที่นี่นะคะค่อนข้างแบบมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะ รอบๆนี้ก็จะเป็น area ของการเมืองอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Churchill War Room นะคะเอ่อหรือจะเป็น Westminster นะคะ เนาะสวย เดี๋ยวให้ดู เราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งเนาะ นี่มุกกี้อยู่ที่หน้า Westminster แล้วนะคะ แสงมันค่อนข้างย้อนอ่ะ แบบว่ามันสว่างบ้างมืดบ้างอ่ะ เดี๋ยวนะ เพื่อนมุกกี้อยู่ที่ number ten Downing Street นะคะ ซึ่งเป็นที่ทำงานของ Prime Minister David Cameron นั่นเอง มาจากพรรค Conservative นะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็น Downing Street อะคือมันจะแบบมีรั้วเยอะนิดนึงอะจะแบบเห็นไม่ชัดนะแล้วเดี๋ยว นี่ให้ดู อันนี้มี police อยู่ด้วยนะคะ นี่นี่คนนี้ คนนี้ Yeah, that one is not clear. So you speak some Thai?
That's it, didn't know it.
นิดหน่อย เขามีแฟนเป็นคนไทยนะคะ He has a Thai girlfriend นั่นเอง Horse Cavalry Museum นั่นเอง เป็นม้าจริงนะ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้ไปเมามอยกับ พระตำรวจมานะคะ นี่สวยปะนี่ แล้วก็เดี๋ยวมุกกี้จะให้ดู Whitehall นะคะ Whitehall เนี่ยก็เรียกว่าเป็น bureaucratic body หรือว่าเป็นข้าราชการของอังกฤษนะคะ ด้านหลังอันนี้จะเป็น Whitehall นะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเดินลงไปเรื่อยๆเนี่ยเป็น Whitehall หมดเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะมีสำนักงานของสกอตแลนด์สำนักงาน Northern Ireland มีที่พบกันของ Cabinet หรือว่าคณะรัฐมนตรีก็มีนะคะ เดี๋ยวมุกกี้พาเข้าไปดูนะคะ นี่ก็มีตำรวจด้วยอะตำรวจน่ากลัวมากเลยอะดูอาวุธครบมือนะคะ มุกกี้ให้ดูรอบๆก่อนละกันนะ นี่ก็ Whitehall นะคะ Whitehall อยู่ข้างหลัง ฮะ ให้ดูถนน ใช่ตอนนี้อยู่ใน area ที่หลักและเด่นมากที่ทุกคนเห็นแล้วก็จะจำได้ถึงลอนดอนนะคะ อันนี้เลย London Eye นะคะ ขอโทษมันมืดอะ ให้ดู สวยงามนะคะ แล้วก็ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน Jubilee น่าจะเป็น Jubilee Bridge นะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้จะเห็น Westminster อยู่ห่างๆไกลๆเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะว่าสะพานไหนอะ เดี๋ยวมุกกี้จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทานข้าวกันแล้วนะคะ วันนี้มุกกี้ทำ lunch box มาเองนะคะ เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ย ถ้าไปกินข้างนอกค่อนข้างแพงมากเลยนะคะ มื้อหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงประมาณพันหนึ่งนะคะ ก็มันค่อนข้างแพงแล้วก็ไม่ได้อร่อยด้วยอะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนแบบกินน้อยแล้วกินไม่หมดแล้วมันก็ไม่คุ้มอะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้มุกกี้ทำมามีเอ่อ crumpet นะคะ เหมือนคล้ายๆมัฟฟินอะ แล้วก็มีไส้แซลมอนนะคะ เป็นแซลมอน crumpet แล้วก็พีชนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เอาละค่ะ มุกกี้ว่าเราก็เที่ยวกันมาจนเยอะแล้วนะ ก็มุกกี้อยากจะสรุปสั้นๆแล้วกันเนาะว่าลอนดอนเป็นเมืองที่น่าอยู่มากเมืองหนึ่ง ไม่ว่าแม้ว่าค่าครองชีพจะสูงนะคะ เป็นเมืองที่มุกกี้ชอบเพราะว่าหนึ่งคุณอยากจะเห็นอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์ คุณก็เห็นได้ อย่างเช่น คุณเดินไปคุณจะเห็นเซนต์พอลหรือว่าคุณจะเห็นเวสต์มินสเตอร์นะคะแล้วหรือว่าตึกเก่านะคะ แล้วถ้าคุณเดินไปอีกนิดนึง คุณก็จะเห็นแบบ สิ่งที่ใหม่ อย่างเช่นแบบ Metropolis ต่างๆ <laughs> ตกใจนะคะ ก็นั่นแหละ มันทำให้เราเห็นความ variety หลากหลายมาก แล้วก็ museum ที่นี่ museum เยอะมากนะคะ แล้วก็ห้องสมุดเยอะมาก คิดว่าถ้าใครอยากจะมาเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ที่ลอนดอนน่าสนใจมากๆนะคะ เรียนปีเดียวจบนะคะปอโทที่นี่โดยส่วนมากแล้วนะคะ ก็หวังว่าคงจะชอบกันกับคลิปนี้นะคะ มุกกี้ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า เพราะว่ามุกกี้เรียนประวัติศาสตร์แล้วก็การเมืองอังกฤษตอนปอตรีนะ ก็อาจจะแบบมีความบ้าคลั่งในการแบบไปดูโน่นนี่เป็นพิเศษนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าใครอยากให้พาไปดูที่ไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ Oxford Street หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็บอกกันได้ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันสำหรับวันนี้มุกกี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามกันด้วยที่ Facebook Fanpage นะคะ Instagram แล้วก็ YouTube Channel Mookie Mukkarin สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ